พบข่าวสาระและความบันเทิงกับช่องอดิศรแฟมิลี่ ล่าสุดนะครับ FC แฟนคลับทุกท่านนะฮะ FC จากต่างประเทศนะครับที่มาเยี่ยมลุงพลป้าแตนนะฮะก็นะครับหลังจากที่พูดคุยกันที่ศาลานะครับ FC นะฮะตอนนี้ล่าสุดก็นะครับก็จะมาไหว้ขอพรนะฮะองค์ปู่นะครับที่บริเวณ อ่าสนามหญ้าเทียมเนาะ อ่าตรงนี้นะครับลานองค์พ่อปู่นะครับ ก็มาดูบรรยากาศกันเนาะ ด้วยความตั้งใจของ FC นะเนาะนะจากต่างประเทศนะครับ ป้าแตนก็ดูแลอย่างดีนะครับ กับคุณลุงคุณป้านะให้การต้อนรับอย่างดี จะได้เราไม่มีร่มใหญ่เนาะอันนี้ก็ร่มแม่น้องมาต่อยนะครับเป็นร่มตัวเล็กนะครับ เดี๋ยวป้าแตนดูแลคุณแม่เป็นอย่างดีนะครับ อืมป้าแตนดูแลจุดธูปให้
คุณแม่ FC นะคะมาไหว้องค์ปู่นะคะ
อยู่ด้านล่างจะมีตัวมัดแล้วครับป้าแตน
มันไว้ใช่ไหมเนี่ย
มันจะมีตัวใช่ครับ
ยันคะ
ป้าแตนก็ดูแลแขกเป็นอย่างดีนะครับ
สองค่ะ คนละเก้า
คนละเก้าดอกครับ
ใช่ไหมคะ ว่าทุกคนไหม ตรงนี้เตียงเรามีจุดไหม
มีนะ
ฝั่งนู้นนะคะ แต่ใครมาช่วยคุณแม่จุดก็ได้อะ ฝั่งนู้นกับพี่สอง
โอ้แดงจ้าเลย
เอฟ ซีมาไหว้ องค์ปู่
ดูเอ้ยมีไฟแช็กมามาช่วยจุดธูปนะลูกเอ้ย
มีมีมี
ก็ได้มาช่วยจุดได้
ไปช่วยจุดมาพี่มนต์ถือให้เอาไปช่วยจุด
ไปแช็ค
นู่นอีกหลายอันค่ะไปจุดให้เพื่อนเลยเพื่อน
เทียนเทียน
เฮ้ยตะเกียงเราไม่มีบอก
มันดับมันดับ
เอ้าโอ้เต็มเลย
เต็มแล้ว
อ่ะอ่ะไอ้ไอ้ นี่ค่ะเดี๋ยวจุดเดี๋ยวจะจุดให้ค่ะ
เทียนเอาไปได้
มีไหมครับ ถ้ามีเทียนมันจะเร็ว
เทียนเบิด จริงๆมีเทียนไหมอยู่นั่นน่ะ
เมื่อเช้าเขาไหว้ ไปจุดให้แกก่อนใช้มือจุดก่อนนะ เพราะว่าแกร้อน มันจุดมือแกก่อน มันร้อนจะได้เข้าร่มไวๆ
อ่ะ
อ่ะโอเคไหม
พี่พี่ เอาเทียนมาหน่อยครับ จะได้เร็ว
จะให้เพื่อนเลย
ให้คุณแม่
นู่นนี่เทียนนี่
ครับ อ่ะใช้ มีใครยังไม่จุดไหมครับ
อ่ะได้ไปแล้ว
อืมละลายเลย
ใช้
อ่ะคนอื่นล่ะ
ได้ไปแล้ว
เดี๋ยวมาบอก
อ่ะให้มันดับ
พูดยืนอยู่
โอเคนะครับจุด ธูปให้กับ เอฟ ซี โอ้เมื่อกี้ธูปเข้าตามองไม่เห็นเลยครับ ปุ๊บเลย
กระเบื้องยังไม่มาส่ง
สร้างของเอิญเอิญให้ไปเบิ้ง
ฮะเบื้องยัง
ให้ป้าแตนตรวจงาน
ให้ป้าแตนไปตรวจงาน แดดร้อนนะ เอฟ ซี คุณแม่ปักได้หรือเปล่า
น่าจะได้อยู่
ได้อยู่เนาะ
อนุญาตให้ยืนด้วยกันเด้อ
ครับผมเอาเลยครับ
อนุโมทนาสาธุค่ะ ขอบารมีองค์ปู่คุ้มครองครอบครัวของคุณแม่นะคะให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ ไปทุกสุขโรคภัย
อ่า อ่า ให้คุณแม่ตีของเนาะ ใช้ร่มเราก็มีแต่ตัวเล็กๆนะ เอฟ ซี สาธุครับ
สามครั้งค่ะคุณแม่
อ่า
สามยังสามแล้วค่ะ
สามแล้ว
พอแล้วเนาะ
สามแล้ว มันตีเบา
แม่ไว้นี่กันก็ได้นะ
แม่วางนี่ก็ได้ครับ โอ้เป็นภาพที่ น่าประทับใจนะครับ เอฟ ซี มาเยี่ยมแล้วก็มาไหว้ขอพรองค์พ่อปู่นะครับ สุขสมหวังทุกประการนะครับ บรรยากาศที่ลานองค์พ่อปู่นะครับ เอฟ ซี จากต่างประเทศนะครับ อ่าป้าแตนก็ นะครับหลังจากที่พูดคุยนะครับเนาะที่ศาลาธิดาเศรษฐีนะครับ ก็พาคุณแม่นะครับ แล้วก็อ่าทีมงานที่มาด้วยนะครับเนาะก็มาไหว้ขอพรองค์พ่อปู่กันนะฮะ สาธุครับ อ่า โอ้ลมพัดมาทำให้อากาศเย็นขึ้นนะ เอฟ ซี
เสียดายตรงนี้ยังไม่มีร่มเนาะพี่อดิศร
ใช่ น่าจะมีหลังคาเนาะ
เพราะว่าหญ้าเนี่ยเวลาโดนแดดมันร้อนมากเลย
โอ้ใช่หญ้าเทียมนะครับ
ยี่สิบสี่เมตรคุณนะกันมา คำนวณมาสั้นเฉพาะขอบตัวนี้ก่อน อันนี้ก็คือเท่าคำนวณกันจะมากระเบื้องนะ ก็ถ่ายลงไปในไร่หันว่าเด็ ก็ถ่ายลงในไร่ กระโทษไปสั่งที่เขาจะไม่ส่งของ
ป้าแตนก็เดินไปตรวจงานช่างพงมานะ เอฟ ซี กับลุงพลนะฮะ ดูบรรยากาศนะน้องปอนนี่แบบไม่ใส่หมวกเลยนะฮะแบบทนได้นะฮะ ของเรานี่โอ้โหแบบร้อนมากนะ เอฟ ซี ดู ดูจากเงานะฮะตอนนี้ดวงอาทิตย์ตรงหัวนะครับเที่ยงนะครับ เอฟ ซี เวลาเที่ยงตรงนะฮะ ฝาก ที พี Coffee ที พี โกโก้เสื้อองค์ปู่ปาริจิตไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะฮะศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด ห้า สอง หก หรือ แอท ที พี Skin Official ครับนะฮะ สั่งได้ในนามช่องยูทูบเบอร์ทุกๆช่องนะครับ โอ้เป็นภาพหาดูได้ยากนะฮะนะ ป้าแตนก็ดูแลแขกเป็นอย่างดีนะครับนะ อ่า